โอเคครับทุกคนวันนี้ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยผมเอง NO Brain Kung Channal และวันนี้ผมจะมาเล่น ZZZ นะครับ ซึ่ง ใช่ผมเคยเล่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโอเคเดี๋ยวผมจะ speedrun วิธีเล่นให้เลยดูเลยนะครับ <coughs> สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะครับ ก็ เล่นได้ตอนนี้มีตัว S แจกฟรีอยู่ เป็น ฮารุมาสะนะ ซึ่งผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน เนี่ยตัวเนี้ย หาแบบนี้ นี่ครับ โอเคสำหรับวิธีเล่น มันจะเป็นเกม action แต่ เราสามารถเดินไปตามแผนได้นะครับ เดินตามทำ quest หาของ คล้ายๆ Star Rail แหละ คิดว่า แต่ Star Rail มันเป็นเกม turn-based นะครับ อันนี้คือขายของ โอ้ยโดน ควรเปลี่ยนตัวแล้วเนาะ ก็เอาซึ่ง <coughs> ที่นี่เราจะทำงานเป็นคนขายเทปนะครับ แต่จริงๆแล้วเราเป็น proxy ซึ่งมีโอ้ยเสียง มีหน้าที่ในการ เป็นไกด์นำทางใน Hollow นะครับ ซึ่ง Hollow ก็แบบเหมือนเป็นที่ที่มี monster มากแล้วก็ อันตรายนะครับ ประมาณนั้น ซึ่ง proxy ก็จะเป็นคนที่นำทางพวก agent นะครับ ซึ่งก็คือคนที่ลงไป Hollow ส่วนตัว proxy ไม่ได้ลง Hollow เองนะครับ เขาจะไอ้นี่เขาจะ ไม่รู้ว่าเป็นของคนนี้คนเดียวหรือเปล่า แต่ว่าเขาจะ ส่งแบงบูเข้าไปแทนฮะ ว่า ทำ quest ประจำวันก่อน มี ขายหนัง ไอ้ scratch card กับไอ้หมา อันนี้ optional นะครับ ไม่กินก็ได้ กินก็ได้ จะให้ buff เรามานะครับ เป็น buff damage น้ำแข็ง 30% ตามที่บอกตามที่เขียนอยู่เลยนะครับ แต่ละอันก็จะไม่เหมือนกัน เช่น <coughs> อันนี้บวก attack 30 นะครับ กากมากอย่าไปกิน นี่บวก HP 15 physical damage 15 นะครับ แล้วก็ตามอันนี้ก็ ether อันนี้ไฟ น้ำแข็ง สายฟ้า อันนี้ physical 30 ether 30 ไฟ 30 electric 30 น้ำแข็ง 30 HP 30 แล้วก็อันนี้ damage กับบอส 30% นะครับ ซึ่ง ไอ้พวกไอ้ถ้าจะกินเป็นตรงสายดีกว่านะครับยกเว้นว่าคุณจะไปนี่เล่นทีมแบบผสมค่อยกินนี้ก็ได้ โอเคหลังจากที่กินแล้ว ต่อไปก็กินกาแฟต่อนะครับ สำหรับใครที่ทำไมสงสัยทำไมไม่มี Tin Master Special นี่นะครับมันต้องผ่านเนื้อเรื่อง3หรือสักอย่างนี่แหละ แต่ต้องผ่านเนื้อเรื่องไปสักประมาณหนึ่งก่อนครับมันถึงจะเปิด แค่นี้ quest ประจำวันก็เสร็จแล้วปึ้ง อันนี้เป็นอีเวนต์นะครับ Combat Footage Review โอ้โห หน้าเจนอยู่นี่ ปากอยู่นี่ขาอยู่แถวๆนี้แหละ มืออยู่นี่ ใช่ ดูเหมือนจะยากแต่จริงๆแล้วมันก็แค่ต่อจิ๊กซอว์นะครับ แถมมีรูปเต็มให้ดูด้วย ก็ตามสภาพนะครับ เจนและร่างดำสุดน่ารำคาญของเขานะครับ ถ้าเล่นจะรู้เลยว่าตัวนี้น่ารำคาญแค่ไหน <coughs> อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ นี่คืออะไร อันนี้คือขา นี่ก็ขา นี่ตัว ไอตัวนี้ก็น่ารำคาญครับ อะไรนี่เซตรวม ตัวน่ารำคาญเหรอ ไอทันคอเนี่ยวาร์ปอยู่นั่นแหละ วาร์ปแบบ พี่หยุดวาร์ปเมื่อไหร่อ่ะ อันไหน อ๋อนี่ ค่อนข้างงง อ๋อ อยู่นี่ นี่ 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 โอเคนะครับ ต่อไป นี่ตัวอะไร อันนี้ไม่น่ารำคาญ อันนี้ไม่ใช่ศัตรูด้วยซ้ำ อันนี้คือตัวเรา ตัวเอเจนต์ที่เอาไปเล่นได้นะ หายหน้าเซตก่อน BA อยู่นี่นะครับ สลับมั่วเลยสลับมั่ว จริงๆใช้วิธีสลับมั่วก็ได้นะครับ ขาวๆนี่อยู่ไหนขาวๆอยู่ตรง นี้เหรอ อ๋อไม่ขาวๆอยู่นี่ <coughs> มืออยู่นี่ มือใครเนี่ย อ๋อมือชิงยี่ แคลงแคลงแคลงเลยเทียวเชียว หมายเลขอยู่นี่ ไอ้ผ้าตรงนี้อยู่นี่แล้วก็มั่วได้เลยนะครับหลังจากนี้เหลือนิดเดียวแล้ว ปึ้งโอเคเสร็จ ทำนี้ก็ได้มา60เพชรนะครับส่วน quest ประจำวันก็ได้60เพชร ถ้าไม่มีอีเวนต์จะได้วันละ60เพชรโดยประมาณนะ อันนี้ก็ต้องไปเล่นแบตเตอรี่ชาร์จ อ่ะ ที่จะเริ่มมาเป็น ตัวละธาตุในเกมนี้จะมีอยู่ทั้งหมด5ธาตุนะครับ โดยจะมีเป็น กายภาพ น้ำแข็ง ซึ่งไอมิยาบินี่ไม่ ก็นับเป็นน้ำแข็งแหละเป็นฟอนครับ สายฟ้า ไฟแล้วก็ อีเทอร์นะครับซึ่งอีเทอร์คือธาตุที่ถูกลืมที่สุดเพราะว่าทั้งเกมมีอยู่3ตัวฮะ มีไอ มีนิโคมีชูหยวนแล้วก็ เอ๊ะหรือมี2ตัว นะช่างมันเถอะ เอาเป็นว่ามันเป็นธาตุถูกลืมครับโอเค สำหรับวิธีการเล่นก็จัดทีมครับทีม จัด ของผมเป็นจัดธาตุน้ำแข็งครับแต่ก็มีซีซ่าเป็น sup เพราะว่ามันเอาไว้ buff damage ได้ 1,000 หน่วยนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมาก ฟุบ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  ไม่ด่านปกติไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะครับอันนี้มันแค่ด่านประจำวันเฉยๆ เฮ้อ อ๋อแล้วก็ <laughs> เล่นเพลินลืมบอกระบบเลย โอเคนะครับระบบก็จะมีตามนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อน นี่ครับมี โจมตีปกติโอเคอันนี้ใครๆก็น่าจะรู้เนาะ แล้วก็มีอันนี้ปุ่มหลบนะครับ ถ้าเราหลบแล้วตีต่อจะสามารถสวนได้ทันทีเป็นดัดเคาน์เตอร์นะครับนี่อย่างนี้อ้อหลบไม่โดนดิเอาใหม่เอาใหม่นี่อย่างนี้นะครับ และอันนี้คือถ้าฝั่งนู้น stun นะครับ ย้ำฝั่งนู้น stun เราจะสามารถ chain attack ได้นะครับก็คือสองตัวอื่นมาตีต่อ ก็เป็น chain attack ต่อไปก็เป็น ไอ้นี่นะครับอะไรอะเคาน์เตอร์แบบสับตัวนะครับต้องรอให้มันเป็นสีเหลืองก่อนถึงเคาน์เตอร์สับตัวได้เนาะ นี่นะครับปุ้ง กดสับตัวปุ๊บมันจะเปลี่ยนตัวมาให้เราเลยนะฮะแล้วก็ chain attack ได้ต่อถ้าฝั่งนู้น stun ย้ำถ้าฝั่งนู้น stun ถ้าไม่ stun ไม่สามารถ chain attack ได้นะครับ ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีตัวที่ทำให้ chain attack ได้เลยหรือเปล่า แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่มีนะ แล้วก็ อันนี้คือ ตีปกติก็จะเป็น combo นะฮะ อันนี้คือ skill พิเศษไอ้สีม่วงๆเนี่ยคือ skill พิเศษของตัวนะครับเราต้องมี mana ก่อนถึงจะใช้แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ได้นะครับแค่มันจะไม่เป็น EX เฉยๆมันจะเป็น skill แบบธรรมดานะครับ ซึ่งปุ้งอันนี้คือของมิยาบิฮะ ของแต่ละตัวก็จะแตกต่างกัน ไปตามตัว เดี๋ยวเล่นไอ้นี้ให้ดูแล้วกันไอ้ชิยู Defense ครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ S เหมือนกัน <laughs> ชิยู Scott Outpost Outpost Interior เนี่ย Electric Physical I don't care ครับ เอามิยาบิไปอยู่ข้างหลัง Swap Squad แล้วอันนี้เอาอันนี้มา ให้โจ ไป <coughs> เอเลนโจ ตัวฉลามน้ำแข็งที่โดนมิยาบิ โอ้ย power creep แบบหนักมากนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ดูให้เอ๊ะโชว์ให้รู้ว่าเป็นไง คือหนักจริง ตู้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 โอ้ย กระโดดทุบโป้ง อันนี้มันแพ้ธาตุน้ำแข็งนะครับมันก็เลยดูแรงๆแต่ด่านต่อไปอ่ะ ที่ผมจะเอามิยาบิไปเล่นอ่ะมันไม่แพ้น้ำแข็งมันแพ้สายฟ้า ซึ่งทีมสายฟ้าผมยังกากอยู่นะครับก็เลยเอาไปเล่นไม่ได้ วันๆปั้นแต่น้ำแข็งนะ ยังดีแล้วยังดีนะที่อันนี้ไม่ได้เจอธนาทอสเพราะถ้าเจอธนาทอสนี่เครียดอยู่ ตัวอะไรไม่รู้น่ารำคาญเกินอ๋อใช่แล้วก็เมื่อกี้อ๋อเป็น บางทีไอ EX Special Attack มันจะใช้ได้2ขั้นนะครับซึ่งของเอเลนก็จะเป็นแบบ ตอนแรกฟาดหางไปก่อนแล้วก็พอฟาดหางเสร็จปุ๊บก็ ฟาดหางต่อใช่ อ๋อใช่แล้วก็เวลา dodge counter ต้องกดตีปกติต่อด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไอ้นี่มันแค่กันให้เฉยๆก็จะมี ulti นะ เฮ้ยน่ารำคาญ ซึ่งหลังจากอัปเดตนี้เนี่ยแหละ ulti เพิ่งเปลี่ยนมาเป็นใช้ได้ แบบปกติมันจะ ใช้เดซิเบลรวมกันครับเดซิเบลก็คือแบบเวลาเราจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยจะหลบจะตีจะทำอะไรก็ได้มันจะขึ้นเป็นเดซิเบลนะครับซึ่งเดซิเบลของเราไว้ใช้กด ulti ได้ นี่เดี๋ยวผมกด ulti ให้ดูอันนี้ ulti ของเอเลนครับ ปึ้ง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  ปึ๊บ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  สำหรับเอเลนถ้าจะตีให้เป็น damage น้ำแข็งได้ต้องมี stack นะครับซึ่ง stack ได้จากการชาร์จตีเนาะ Stop แล้วก็ ถ้าตอนใช้ skill EX ส่วนใหญ่มันจะเป็นอมตะนะฮะไม่ต้องห่วง Shut up and stun โอ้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 ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว แน่นอนถ้าจะให้ได้ S ต้องเร็วกว่า5นาทีนะครับ มาดูกันว่ามิยาบิจะทำได้หรือไม่ ชิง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  โอ้ ตัวโกงระดับระเบิด map เอ้ยระเบิด map นี่ฮะ EX ของมิยาบิเป็นงั้นประมาณนั้นแหละ โอ้สวัสดีเพื่อน ปึ๊บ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  อะไรอะได้แค่นี้เหรออ๋อใช่แล้วก็ ที่ผมเอาซีซ่ามาผมไอ้นี่นะครับด้วยไอ้นี่ด้วยอะไรอ่ะ อ๋อลืมบอกไป MB ผม M2 นะครับก็เลย มันก็เลยได้ skill ที่สามารถทำให้เก็บนี่ได้มาได้จากการตี ปกติครั้งที่5มาครับ เพราะฉะนั้นได้ไม่งั้นเวลาจะเก็บ stack เมยาบิต้องไอ้นี่อย่างเดียวนะครับต้องติด disorder อย่างเดียวซึ่ง attribute anomaly เดี๋ยว ถ้าอธิบายในคลิปนี้น่าจะยาวแต่อธิบายได้ก็ได้ ไอแต่ละธาตุมันจะมี เกรด anomaly ที่ต่างกันนะครับ ซึ่ง anomaly เราจะสามารถ build ขึ้นมาได้จากการโจมตีที่ ติด anomaly นะครับ เช่นเอ้ยไม่การโจมตีทุกอย่างของธาตุมันจะติด anomaly ได้หมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับ anomaly proficiency ของเราหรือ mastery เนี่ยสักอย่าง ไอ้ proficiency น่าจะเพิ่ม damage นะครับส่วน mastery ก็ทำให้ติดเร็วเนาะ ปุ๊บ ตันไปซะ ซึ่งเวลาเกรดไอ้นี่เต็มนะครับมันจะสร้างแบบไอ้นี่ เรียกไงดี มันก็จะ โอเคได้ S สมมติอะ ไอ anomaly ของน้ำแข็งก็ได้ เพราะว่าผมใช้เป็นน้ำแข็งนะใช้ในน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งก็คือเวลาเอาเกรด anomaly เต็มมันจะติด freeze แล้วถ้าคุณ แล้วถ้า freeze อยู่มันจะสามารถหยุดให้เวลาฝั่งนู้น stun อยู่มันจะมีเวลา stun ใช่ไหมถ้า freeze อยู่มันจะไม่นับเวลา stun นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเพิ่มเวลา stun ไปอีก แล้วก็ เวลาคุณโจมตีด้วยอะไรสักอย่างที่มันทำให้ freeze แตกนะครับมันก็จะติด shatter ซึ่งก็สร้าง damage อีกเหมือนกัน แต่ freeze จะหายนะครับ แค่นั้นแหละ แล้วก็ ช็อคอันนี้ติด damage เป็นแบบ เหมือนติดไฟฟ้าช็อตครับติดเป็นทีละหนึ่งเอ๊ะ ประมาณหลายๆฮิตหลายๆฮิตแต่ไม่มารอบเดียวครับก็ Assault ง่ายๆเลยติดรอบเดียวแรงมาก แล้วก็ Ether อันนี้ไม่รู้เลยจริงๆนะครับเพราะไม่ได้เล่นน่าจะติดไอ้ corrupt เหลือสักอย่างนั่นแหละ แล้วก็ไฟก็ติด burn แค่นั้น โอเค อะไรอีกนะ อ๋อใช่แล้วก็อุปกรณ์นะครับ เวลาเราได้ตัวมาไม่ใช่เอาไปเล่นได้เลยนะเราต้องอัพ skill อันนี้คือ skill ถ้าอัพ skill ปุ๊บก็ damage ก็จะแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะโอเค อันนี้ก็เป็น core skill ซึ่งก็ต้องอัพเหมือนกันเพราะไม่งั้นถ้าไม่อัพเดี๋ยว ขอยกตัวอย่างซีซ่าเลยครับยกตัวอย่างง่ายดีอันเนี้ย มันจะบวกโล่ 500% ของ Impact อันนี้ถ้าเวล1นะ บวก400อ่ะ 500% ของ Impact ตอนนี้ Impact ของซีซ่าอยู่ที่174ครับ 500% ก็ประมาณ800เนาะ แล้วก็บวกอีก400ก็ประมาณ1,200แต่นี่ถ้าอัพเต็มแล้วจะเป็น1,400นะครับซึ่ง1,400ของ1,700ก็ประมาณ2,000เยอะๆแล้วก็บวกอีก1,400ครับ ซึ่ง2,000 2,000บวก1,400ก็3,400ต่างจากนี้เยอะมากนะครับแล้วก็บวก damage อีก1,000อันนี้บวกแค่135นะครับอันนี้บวก1,000เลย ซึ่ง damage ก็จะเอาไปอัพตรง Attack ตรงนี้นะครับ โดยอันนี้ Attack มันแค่2,000แต่ถ้าได้ buff ของซีซ่าก็บวกเพิ่มมาเลย 50% นะครับ แล้วก็ เป็นอุปกรณ์ ก็จะมีตามนี้ อุปกรณ์ก็หาใส่ดีๆนะครับแล้วก็ disc ก็ ผมตีไม่ขึ้น crit rate crit damage ทั้งทีที่มันเยอะๆขึ้นแต่อะไรไม่รู้ผมต้องขายทิ้งนะเนี่ยอันนี้ขึ้น defense 2เนี่ย ใครจะไปใช้Energy Regen มันจะมี main stack นะครับซึ่ง main stack ไม่สามารถเปลี่ยนได้ เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลยแล้วก็เวลา แล้วก็มันจะเพิ่มไปตามเวลนะครับ main stack สูงสุดก็แค่นั้นแหละ แล้วก็ sub stack เวลาเราได้มามันจะมี random ระหว่าง3กับ4 sub stack นะของ S นะอันนี้ย้ำว่าของ Dis Rank S มันจะได้เป็น3หรือ4แล้วมันจะให้เราอัปเกรด5ครั้ง ซึ่ง มันจะอัพเป็นแบบสุ่มๆนะครับถ้าเรามี3 sub stack มันจะมีโอกาสที่จะไปเพิ่ม sub stack ให้ dis อีก1อัน หรืออัปเกรดที่มีอยู่แล้ว1อัน5ครั้ง ก็แบบสุ่มๆนะครับ ซึ่งมันเกลือมากเชื่อผม แล้วก็ต่อไปเป็นระบบสุ่ม อันนี้แหละ สุ่ม1ครั้งใช้160 Polychrome นะครับ และก็การันตี90การันตีจะให้ได้ rank S ใช่ย้ำว่าแค่ rank S นะครับไม่ใช่ว่าจะได้หน้าตู้เลย คือ 90% สำหรับคนที่เล่น Star Rail ว่าน่าจะรู้อยู่แล้วว่า 50-50 คืออะไรนะครับ สำหรับใครไม่รู้ก็จะบอกก่อนว่าเวลาเราจะได้ตัว S rank เนี่ยเราไม่ได้ 100% ว่าจะได้นะครับมันจะมีโอกาส 50% ที่เราจะได้ตัวอื่นซึ่งก็จะเป็นตัวในพวกอันนี้นะครับ พวกตู้ถาวร ซึ่งตู้ถาวรก็จะมีเนโกมาตะโซเดอร์11โคเรดาไลคาออนเกรสแล้วก็ลินะครับซึ่งตัวที่ผมไม่มีมีแค่โซเดอร์11กับลินะที่เหลือมีหมดแล้วไม่ใช่แล้วก็เนโกมาตะนะครับแล้วก็เกรสเดี๋ยว ผมมีแค่ไลคาออนลินะแล้วก็โคเรดานะครับอีก3ตัวไม่มี นี่ไง เกลือแท้นะครับผมไม่ได้อัพไปด้วยผมไม่เล่นทีมไฟไม่มีตัว damage อัพมันนี้ไว้เพราะว่ามันเป็นตัว sup ได้ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบตรงนี้ที่นะแล้วเดี๋ยวคลิปยาวเกินไป ถ้ามีอะไรอยากรู้ก็ถามมาได้นะครับ ถ้าผมรู้ผมจะตอบถ้าไม่รู้ก็ ไม่ตอบโอเคไปละบาย ว้าฮ่าฮ่า